ตั้งแต่รังสิตไปใจสุดไปอินพหลโยธินไม่ของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าวานนั่งร้านเพลงลอยปากนิดจมูกหน่อยไม่นั่งร้อยพวงมาลัยสะพานรังสิต
จุดที่สามนะเมื่อกี้เราใช้จุดที่สองในหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมอันนี้จะใช้จุดที่สามในระยะสองร้อย
ตายวันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขาติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง
เล็งหัวนะครับ โดน สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับก็เป็นกล้อง ระดับเขาเรียกว่าอะไรนะพรีเมียมต้นๆอีกตัวหนึ่งเลยเนาะที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยเป็นแหนบสปริงนะครับท่อสามสิบแหนบสปริงจะช่วยในเรื่องของการรับแรงกระแทกได้ดีเนาะแล้วก็อย่างที่สองก็คือท่อสามสิบนะครับตัวนี้รับแสงได้ค่อนข้างเยอะเลย สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตมาทำรีวิวกล้องอีกตัวหนึ่งเนาะของเจ้าตัว Discovery ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสเปคที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะเป็นเจ้าตัว HD สองถึงสิบสองคูณยี่สิบสี่ SFIR FFP นะครับเป็นกล้องที่เหมาะกับงานยิงแบบสันทนาการหรือว่ายิงฝึกต่อสู้ป้องกันตัวนะครับใช้ได้เลยเนาะเป็นเป้าพวกเป้าตัวคนใหญ่ๆในระยะใกล้ก็ได้นะครับแล้วก็ระยะไกลก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นงานล่าเนี่ยก็ใช้ได้เนาะล่าตัวนี้ผมให้สักประมาณตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับใช้ได้สบายๆเลยหรือว่าจะไกลกว่านั้นก็ได้นะขึ้นอยู่กับตัวปืนของท่านเนาะ สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับก็เป็นกล้อง ระดับเขาเรียกว่าอะไรนะพรีเมียมต้นๆอีกตัวหนึ่งเลยเนาะที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยเป็นแหนบสปริงนะครับท่อสามสิบแหนบสปริงจะช่วยในเรื่องของการรับแรงกระแทกได้ดีเนาะแล้วก็อย่างที่สองก็คือท่อสามสิบนะครับตัวนี้รับแสงได้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของเป็นไซส์เล็กหรือ body เล็กเนี่ยไม่มีผลกับการรับแสงหรือความสว่างเลยนะครับตัวนี้สว่างมากนะ โอเคอ่ะผิดด้านขออภัย <laughs> เอาโลโก้เขากลับด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สเปคกล้องกันเลยว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงด้านหน้าก่อนเลยเนาะด้านหน้าสุดนะครับจะเป็นฝาสปริงหัวแล้วก็ท้ายเลย ส่วนเรื่องของน้ำหนักเนี่ยไม่หนักมากนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมนะครับส่วนความยาวตั้งแต่หัวมายันท้ายนะจะอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วแล้วก็เจ้าตัวท่อนะครับท่อกันแสงนะถ้าใส่เพิ่มเข้าไป ก็จะบวกไปอีก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับก็คือนิ้วครึ่งเนาะเจ้าท่อตัวนี้ ขยับมาที่ตัวท่อนะครับตัวนี้จะเป็นท่อขนาด สามสิบมิลลิเมตรนะข้อดีอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยก็คือว่ารับแสงได้เยอะนะครับภาพที่เห็นผ่านตัวกล้องเนี่ยค่อนข้างใสและก็สว่างไม่ต้องกลัวเรื่องการ drop เลย กระเถิบมาตรงนี้นะครับจะเป็นตัวปรับบนล่างกับซ้ายขวาเนาะจะเป็นตัวปรับนอกสามารถ zero ได้นะครับ เวลาจะปรับก็คือดึงขึ้นแบบนี้แล้วก็ปรับได้เลยนะครับและที่สำคัญนะตัวปรับตัวนี้นะครับ หน่วยปรับของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ห้าคลิกต่อหนึ่ง dot ของเส้นเล็งนะครับ แล้วก็เวลาจะ zero ก็คือใช้เจ้าประแจตัวนี้ประแจตัวนี้เขาจะแถมมาให้แล้วนะจากโรงงานนะครับขันได้เลย ทำการเซตเป็นศูนย์ใหม่ ขันกลับ สำหรับเจ้าประแจตัวนี้เนาะไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้ามันหายไป <laughs> บางคนเนี่ยชอบทำหายบ่อยๆเนาะสามารถใช้เหรียญได้นะเหรียญบาทเหรียญห้าขันแทนกันได้เนาะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับ parallax นะครับตัวหลาหรือว่า parallax เนี่ยเริ่มต้นเลยนะครับจะเริ่มต้นที่ห้าเท่า แล้วก็สิบ สิบห้ายี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อยแล้วก็ infinity ก็คือสูงสุดเลยเนาะก็เถิบออกมาด้านซ้ายอีกนิดนึงนะครับอย่างซ้ายแบบซ้ายสุดเลยนะจะเป็นสวิตช์ไฟไฟจะมีทั้งหมดอ่าหนึ่งสีนะครับเป็นสีแดงสามารถปรับความสว่างได้หกระดับนะครับสวิตช์เขาจะเป็นแบบนี้ ปรับเป็นอ่าหนึ่งแล้วก็ปิดแล้วก็สองปิดสามปิดสี่ปิด ห้าปิดหก ปิดนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ฝั่งซ้ายสุดต้องลุกแล้วแหละ เป็นฝานะครับสำหรับใส่ถ่านของไฟเนาะอ่าถ่านจะใช้เป็นเบอร์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ตัวนี้นะครับเวลาที่มันหมดเนี่ยหาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะมีขายทั่วๆไปนะครับถ้าจะให้ดีก็ของยี่ห้อ Panasonic เนาะ ค่อนข้างใช้ทนแล้วก็นานเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ จุดเด่นๆอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็คือเจ้าตัวแหนบเขาจะเป็นแหนบสปริงด้านล่างเห็นไหม แหนบสปริงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความทนทานการรับแรงกระแทกที่ค่อนข้างเยอะได้เลยสบายๆนะครับสามารถติดปืนพวกขนาดใหญ่กว่านี้ได้จะเป็นพวกห้าห้าหกก็ได้เนาะ กระเถิบมาด้านท้ายสุดเลยยังไม่สุดอ่าโทษทีจะเป็นเจ้าตัวซูมนะครับตัวซูมจะเซาะร่องกันลื่นมาให้แล้วจากโรงงานนะครับแล้วก็จะมีเดือยเล็กๆมาให้ด้วยเนาะไม่ใหญ่มากนะครับกำลังซูมของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นที่สองเท่า สาม สี่ หก แปด สิบแล้วก็สิบสองสูงสุดเลยนะครับ ส่วนด้านหลังสุดตัวนี้นี่จะเป็นตัวปรับระยะสายตาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นหรือยาวเนาะสามารถปรับบวกไปได้เลยไล่จนกว่าภาพจะชัดนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะ ไล่ไปแบบนี้จนกว่าภาพจะชัดเลย แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องสายตาสามารถ ปรับเป็นลบไว้นะครับไม่ใช่สามารถต้องปรับเป็นลบไว้ <laughs> เหมือนผมเนี่ยผมเวลายิงหรือว่าเวลาใช้งานตัวกล้องพวกนี้ผมจะปรับเป็นลบไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องสายตาอะไรเนาะแต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสายตาก็ไล่ดูความชัดในแต่ละแต่ละคนเนี่ย การปรับมันจะไม่เท่ากันนะครับ ส่วนเส้นเล็ง จุดเด่นๆอีกตัวหนึ่งก็คือเส้นเล็งนะครับตัวนี้เป็นเส้นเล็งแบบขยายตามหรือว่า FFP เนาะจุดที่เขาเด่นเลยก็คือมันจะมีจุดดอทมาให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับ สามารถจดจำการตกของกระสุนได้ง่ายกว่าพวกเส้นธรรมดาทั่วไปเนาะเส้นธรรมดาเนี่ยอาจจะมีแค่ตัวเลขตัวนี้มีทั้งจุดดอทแล้วก็มีทั้งตัวเลขให้ด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะทำการทดลองยิงในระยะไกลนะก็คือสักประมาณหนึ่งร้อยห้าผมจะดอทที่สองพาดแล้วก็สองร้อยเนี่ยจะเอาดอทที่สามพาดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเข้าเป้าไหมเป็นเป้าตัวคนขนาดใหญ่นะครับ อบอกนิดนึงสำหรับการโชว์ในระยะไกลเนาะ หนึ่งร้อยห้ากับสองร้อยเนี่ยผมจะโชว์แค่ซูมให้ดูเป้ากลมๆเป้าเพจขนาดห้านิ้วสี่นิ้วนะแต่ไม่ได้ยิงเนาะ แต่จะยิงเป็นเป้าตัวคนขนาดใหญ่ให้ดูนะครับเพราะว่าเจ้าปืนตัวนี้ศักยภาพเขาไม่ถึง กลุ่มระยะไกลมันทำได้แต่ได้ไม่ค่อยดีเนาะมันจะยิงยากเปลืองลูกกระสุนและเหนื่อยด้วยนะครับถ้าเป็นพวกเป้าขนาดสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะยิงตั้งแต่ยี่สิบไปยันหนึ่งร้อยให้ดูนะมาดูกัน <coughs> อีกนิดนึง ลืมนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวกล้องหน่อย บางคนเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนแบบว่าดูเพลินไม่ได้สังเกตดูไง ตัวกล้องนะครับสังเกตดูนะผมติดตั้งกับตัวปืนเป็น ซี เอ็ม เอ็ม จี เนาะก็จะไซส์ประมาณเนี้ยเห็นไหมเห็นชัดไหมกล้อง อ่ะโอเคไหม นะครับก็มันจะดูไม่พลุงพลังหรอกเดี๋ยวตอนผมยิงอ่ะมันจะดูพลุงพลังนิดนึงเพราะว่าผมจะติดเจ้าตัวรางเสริมก็คือตัวนี้ให้มันสูงเพื่อที่จะใส่เจ้าตัว scope scope cam ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือมันติดตั้งไม่ได้เนาะมันติดมันติดคันหลังนะ ก็ในคลิปตอนยิงเนี่ยช่วงยิงเนี่ยอาจจะดูแบบว่า ปืนแบบเขาเรียกว่าอะไรดูกล้องมันตัวใหญ่กว่าปืนนะก็อย่าตกใจนะอันนี้ให้ดูเพียวๆก่อนนี่ประมาณนี้สวยงามนะเห็นไหม อ่ะ อย่าตกใจมาดูกัน เดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะซูมตัวกล้องให้ดูก่อนระยะที่ สามสิบเมตรนะครับกับเป้าวงกลมๆสามนิ้วนะตรงแดงตรงกลางเนี่ยจะสิบห้ามิลนะครับ อ่าตอนนี้กำลังซูมสองเท่านะ
สาม สี่ หก
แปด สิบแล้วก็สิบสองนะครับสูงสุดเลยเนาะเดี๋ยวผมจะทำการตั้งกล้องที่กำลังซูมสิบสองเท่ามาดูกัน เทสดูอีกที โอเคจบสวยนะครับ กี่นัดวะ หนึ่งสองสามสามนัดนะโอเค ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับจะทำการยิงโชว์เป้าขนาดสองนิ้วราวระยะเนาะตั้งแต่ยี่สิบไปยันเจ็ดสิบเมตรนะครับมา ดูศักยภาพเจ้ากล้องตัวนี้กัน ส่วนกำลังซูมเนี่ยผมจะขออนุญาตซูมกลางๆแล้วกันเนาะ สักสี่เท่านะ เริ่มไกลละขออนุญาตซูมเพิ่มหน่อย เป็นสิบสองเท่าไปเลย โอเค เยี่ยม ต่อไปจะเป็นระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้กำลังซูมเริ่มต้นที่สองเท่านะครับ
ขยับไปที่สาม สี่ หก แปด
สิบ แล้วก็สิบสองนะ เห็นไหมเป้าห้านิ้วสี่นิ้วสามนิ้วก็ค่อนข้างชัดเจนนะ โอเค ต่อไปนะครับผมจะโชว์ที่ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ตอนนี้กำลังซูมเริ่มต้นที่สองเท่านะครับ ขยับไปที่สาม
สี่ หก แปด สิบ
สิบสอง สูงสุดเลยเนาะ ก็จะมีเป้าห้า สี่ สาม สอง นิ้วนะครับ แล้วก็มีกระป๋องสเปรย์ด้านล่างเห็นไหมตรงเลขสี่เนาะ ก็อย่างที่บอกไปจะไม่ได้โชว์นะ ในการยิงผมจะโชว์เป็นยิงเป้าตัวคนให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป้าขนาดเล็กเนี่ย ไอ้พวกห้านิ้วสี่นิ้วเนี่ยระยะไกลสำหรับปืนตัวเนี้ย ซี เอ็ม เอ็ม จี มันทำยากเนาะ มันจะเสียเวลาเปล่าๆนะ มาดูตัวใหญ่เลย ผมจะเอาจุด จุด mark ที่สองนะของตัวเส้นนะครับ วางทาบบนหัวเลย ข้อดีของเจ้าเส้นตัวนี้ก็คือว่ามันจะมีจุดสามประมาณสี่ mark เห็นไหมตรงกลาง อันหนึ่งแล้วก็กระเถิบลงมาอีกสอง สาม สี่นะ มันจะ mark ง่ายหน่อย ยิงดู อ่า เห็นไหม ห้านัด ก็ body ตัวคนนะ โดนหมดเลย แต่ว่ากลุ่มก็จะออกซ้ายออกขวาเล่นบนลงล่างหน่อย เพราะว่าเจ้าตัวปืนตัวนี้ลำกล้องมันแค่เก้านิ้วนะครับ ระยะไกลมันประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกว่าไม่อยากโชว์เป้าขนาดอ่าห้านิ้วกับสี่นิ้วสามนิ้วสองนิ้วให้ดูเนาะ มันยิงยากจริงๆนะ มาต่อไปเราจะไปดูเป้าระยะสองร้อยเมตร ฟาบเขาให้นี่ ก็อันดับแรกนะครับ ขออนุญาตซูมให้ดูก่อนเนาะ สองร้อยเมตร สองเท่านะครับ ตอนนี้ไปสาม ไปสี่ ไปหก แปด สิบ แล้วก็สิบสอง เห็นไหม เป้าขนาดสองนิ้วนะ ที่ทาบตัวเส้นอยู่ตอนนี้นะครับ เป้าเนี่ยเล็กมากเลย สองนิ้ว ขนาด อ่า ขนาดสองนิ้วระยะสองร้อยเมตรเนาะ เหมือนเดิม ก็ไม่ยิงแล้วเป้ากลม <laughs> เป้าเพจ อ่า ห้านิ้วถึงสองนิ้วนะ จะไปยิงเป้าตัวนี้แทนเป้าตัวคนเดี๋ยวผมจะลองเอาจุดที่สาม mark ดูนะ จุดที่สามนะ เมื่อกี้เราใช้จุดที่สองในหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหม อันนี้จะใช้จุดที่สามในระยะสองร้อย เล็งหัวนะครับ โดน ว้ากี่นัดนะห้าเนาะ หกเหรอ <laughs> เลยเหรอ หลุดสองนะครับ โดนสี่ โอ้ ใช้ได้นะ อันนี้ใช้จุดดอทที่หกนะครับ จะเห็นได้ว่ากลุ่มเนี่ยมันก็จะประมาณสัก ผมตีให้ประมาณแปดนิ้วอ่ะเก้านิ้วเลยแหละ เพราะว่า ซี เอ็ม ลำมันสั้นเนาะมันก็จะทำกลุ่มบีบได้ยากสักนิดนึง เห็นว่ามันสเปะสปะออกซ้ายออกขวานิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในแรงตัวคนเนาะไม่ได้แบบว่ากระโดดหนีไปไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าผมจะเลือกโชว์เอาเนาะเป็นเป้าขนาดใหญ่ประมาณตัวคนนี่แหละ อืม แต่ถ้าเป็นเป้าเล็กก็ได้แค่ให้ดูความชัดของตัวกล้องนะครับ ดูกำลังซูมของตัวกล้องกับขนาดเป้าในระยะที่ผมบอกไปนะ แต่ถ้าเป็นปืนพวกอย่างสมมติว่าเป็นพวก ซี แซด หรือว่า Ruger ก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ ซึ่งไม่ไม่ได้อ่านหรอกก็คือทำได้ดีกว่านี้แน่นอน เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันลำสั้นนะ แต่ที่ผมเลือกตัวนี้มาเพราะว่า body ตัวปืนกับตัวกล้องเนี่ยผมว่ามันสอดคล้องกันใส่แล้วมันดู match ดีนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีใครไปยิงในระยะที่ไกลขนาดนี้เนาะจะเป็นพวกประเภทงานลากอาจจะสักประมาณ ยี่สิบ ไปจนถึง เจ็ดสิบ เมตรนะเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเป็นงานพวกยิงฝึกแบบรณยุทธ์ฝึกซ้อมฝีมือก็อาจจะเป็นระยะใกล้กว่านั้นก็สักประมาณ สิบห้า ยี่สิบ ประมาณนี้เต็มที่แล้วนะครับ แต่อันนี้ผมโชว์ให้ดูศักยภาพกล้องในระยะไกลๆให้ดูนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับ เจ้า เอช ดี สองถึงสิบสองคูณยี่สิบสี่นะครับก็อิทธิฤทธิ์อย่างที่เห็นเลยไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือว่าระยะไกลนะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นแบบแหนบสปริงด้วยนะครับก็รับแรงได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะยินดีให้บริการนะครับและที่สำคัญเรามีบริการบริการดูแลหรือว่า service หลังการขายให้ด้วยเนาะ ปะประมาณนี้ขออนุญาตจบสำหรับรีวิวเพียงเท่านี้ดีกว่านะสำหรับอาทิตย์นี้เออสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนไปสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยนะครับกดหัวใจให้ด้วยกดอะไรนะกดกดเยี่ยมกดไลค์ใช่ไหมกดไลค์เออ โอเคไปสวัสดีครับ